สวัสดีครับพี่พี่วัสดุสุคนครับวันนี้บอยอดกาเดินทางมาถึงปทุมธานีนะครับเนาะแล้วก็ บ่าวต้นมาถึงแล้วท่านผู้ชมสวัสดีครับบ่าวต้นครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี วายอสุขุมคนเด้อ
<laughs> วันนี้บ่าวต้นมารับของฝากนะครับ แล้วก็ถือว่า เมนูพิเศษนะเดี๋ยวบอยอดจะแพนกล้องให้ดูนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่คือเมนูพิเศษวันนี้นะครับ นั่นก็คือ ย่างกบนะย่างกบแล้วก็มี
ตำถั่ว
ตำถั่วนะซึ่งหากินได้ยากมากเนาะ
อันนี้ถั่วนี่หาหายากในกรุงเทพไม่ค่อยมีนะ
มีมีบ่อยู่กรุงเทพถั่วนี่
ไม่ค่อยมีถั่วปีเขาเรียกถั่วปีนะ
อันนี้นะ
ปลูกหกเดือนไม่เคยได้กินน่ะ
คือ โอ้โห
เออ
คือบ้านบ้านเฮาในถั่วอย่างบ้านเฮา
ก็ถั่วปีบ้านเราก็ถั่วปี
อ๋อแต่แต่อยู่ไทยเนี่ยบ่ค่อยมีนะ
ไม่ค่อยมีนะ
เป็นเป็นถั่วให้บ้านเฮาห้องนะนี่นะ เนี่ย
ปลูกตามตามไร่ทุกคนเวลาตำมันจะน้ำมันจะเยอะมันจะอร่อยมันจะนัว
เออ อืม
เออมันจะนัวถ้าตำเนี่ยอร่อย
อ่าบ่ได้อันนั้นบ่มือใส่แบบนี้เลยบ่
เออ
เด็ดเด็ดเด็ดใหญ่ๆแบบนี้เนาะ
เวลาตำมันจะเป็นน้ำเนี่ยเอาเอาแก่ๆแบบนี้ตำอร่อยดี
อ๋อนะครับ ช่วงนี้บ่าวต้นบ่าวต้นสดใสขึ้นนะ
คือว่า คือ
นี่นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวยอดก็จะจะพูดนะเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งที่ เอฟ ซี คนไทยให้กำลังใจบ่าวต้นเยอะมากเลยนะที่บ่าวยอดได้มีโอกาสไปถ่ายบ้านบ่าวต้นนะแล้วก็บ้านพ่อตาแล้วก็ที่บ่าวต้นนะนี่แหละท่านผู้ชมเนาะคือบ่าวต้นเองเนี่ยท่านผู้ชมเหมือนเหมือนคนไม่มีตังค์นะหลายคนมองว่าเหมือนคนไม่มีตังค์
ก็ไม่มีตังค์จริง <laughs> ก็ไม่มีตังค์จริง
แต่ แต่แต่ทำไมถึง ถึงมีบ้านมีที่ดิน หลายๆอย่างอ่ะ
ก็เราหาเงินที่ประเทศไทยเราเราเราถามตัวเองว่าเรามาหาเงิน เพื่ออะไรแค่นั้นแหละ เรามาหาเงินเราก็อยากสร้างอนาคตเพราะว่า
อืม
พ่อแม่เราก็พาเราจนแล้ว และเราเราจะพาลูกเราจนอีกไหม
ก็ก็อยากอยากให้ชีวิตของลูก
นี่แหละ ก็อยากให้ชีวิตดีขึ้นอ่ะ
ดีขึ้นเนาะ
อยากให้ลูกดีขึ้นอ่ะอยากให้ชีวิตเราดีขึ้นอ่ะ
อืม อืม
เราก็ยังอยู่ไปอีกนานไม่ใช่ว่าอีกสองสามวันเราจะไปเราก็สร้างอนาคตของเราก่อน
อ๋อท่านผู้ชมเนาะนี่คือแนวคิดบ่าวต้นเพราะว่าบ่าวต้นเองก็เป็นยูทูบเบอร์นะที่บ่าวยอดจะอยากจะพูดถึงเชื่อมต่อยูทูบเบอร์เนาะซึ่งบ่าวต้นเองก็
เนาะ
เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันท่านผู้ชมแต่บ่าวต้นไม่ได้เลือกที่จะซื้อรถหรูหรือว่ารถกระบะแบบนี้ท่านผู้ชมนะ
ไม่ไม่คนมันมันยังไม่จำมันยังไม่จำเป็นต่อชีวิตของเรา
อ๋อยังไม่จำเป็นเนาะ
มันยังไม่จำเป็นครับ
อืมถามว่าถ้าถ้าจะซื้อในผ่อนในผ่อนได้ไหมบ่าวต้น
ก็ได้
ก็มีเงินในงานทำเนาะ
ได้เพราะว่าผ่อนก็เดือนเจ็ดแปดพันที่บ้านเราก็อันนี้ทำงานสองผัวเมียก็ได้อยู่แล้ว
เนาะอืม
ถ้าเรามีหนี้เราก็ประหยัดกินอีกเราก็ประหยัดใช้จ่ายอีกถ้าเรามีหนี้อ่ะ
ถ้าบ่าวต้นยืนยันว่าถ้าผ่อนจริงๆอะได้แน่นอนนะ
ได้แน่นอน
อืมแต่แต่ตอนนี้ยังไม่จำเป็นนะนี่นะครับ
ยัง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 ไม่จำเป็นยังไม่ถึงขั้นยังไม่ถึงเวลาง่ายๆเนาะยังไม่ถึงเวลา
อืม เพราะว่าบ่าวต้นเองก็มีที่ท่านผู้ชมนะที่ที่บ่าวต้นซื้ออะตอนนี้คือมีมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะซื้อจักเดือนนะ
ก็ประมาณสี่เดือนห้าเดือนเนาะ
อืมนะ
คือแน่นอนอยู่แล้วทุกคนคือเราซื้อที่กับซื้อทองคำไม่มีขาดทุน เนาะ
กำไรทุกอย่างนะ
กำไรทุกอย่างถ้าซื้อถ้าซื้อรถเนี่ยถามว่า ถ้าเราไม่มีธุรกิจเราไม่มีทางทิศทางหาเงินมันก็ขาดทุนถ้าคนแล้วซื้อรถแล้วไปค้าขายไปทำธุรกิจก็อันนั้นเพิ่มเพิ่มมูลค่าให้รถ
อืมนี่คือแนวแนวทางของบ่าวต้นนะท่านผู้ชมนะเห็นบ่าวต้นซื้อที่ไว้นะบ่าวยอดก็ไปถ่ายดูนะท่านผู้ชมซึ่งกว้างมากนะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าถ้าอีกสักประมาณ
อืม
สี่ห้า ปีแน่นอนนะกำไร สี่ห้า
มาติดโรงเรียน
เนาะ
มาติดโรงเรียนมันก็โอเคเนาะใครไม่อยากไม่ไม่อยากมีที่ติดโรงเรียนค้าขายก็ได้ทำอะไรก็ได้ในบ่าวต้นที่บ่าวต้นมองอ่ะคือที่ตรงนั้นเป็นที่ของพ่อตาบ่าวต้นนะ
อ๋อพื้นที่
พ่อตาบ่าวต้นขายแต่งลูกสะใภ้ให้ลูกชาย ขายในราคาสองหมื่นบาท เขาซื้อประมาณสามปีบ่าวต้นไปซื้อต่อในราคาเกือบห้าหมื่นเขาก็อะไรอะไรสามหมื่นเนาะ
ทางค่าทางค่าโอนค่าอะไรก็ห้าหมื่นเนาะ
ห้าหมื่นอืมคือตอนนั้นบ่าวต้นยังไม่ได้แต่งงานกับน้องมนถ้าแต่งงานกับน้องมนบ่าวต้นก็ซื้อ บ่าวต้นก็ซื้อเพราะบ่าวต้นชอบซื้อที่นะ ทำไมผมชอบซื้อที่เพราะว่า ตอนเด็กๆอ่ะ ไม่มีนาทำ นานิดเดียว
อ๋อ
ลูกพ่อลูกพ่อก็หลายคนก็เลยเครียดกับตัวเองว่า
น้ำ อืม
โตขึ้นมาเนี่ยจะซื้อที่ให้มันเป็นของตัวเองให้ได้ เออถ้ามีตังค์แล้วซื้อ
อืม
เออถ้าเขาแบ่งอยู่ที่ไหนให้ต้องเอาคือพ่อแม่แต่ก่อนคือเขาไม่อยากเอาเขาแบ่งที่แบ่งอะไรให้ก็เอาไปทำไมไม่ไม่คิดถึงอนาคต อันนี้คือไม่ได้โทษพ่อแม่นะแต่ว่าความคิดของคนโบราณแต่ก่อน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
คือบนต้นเครียดแต่ตอนนั้นมาเลย
ก็เลยก็เลยมีมีจุดยืนว่าเออถ้าเรามีเงินมีตังค์เนี่ยเราจะซื้อที่ไว้
จะซื้อที่ไว้เออเพราะว่า
มีกำไรแน่นอนเนาะ
ตอนเข้าโรงเรียนประถมน่ะเห็นเพื่อนเห็นเพื่อนมีมีนา หลายๆทุ่งเนาะมีนาหลายๆที่แต่เรามีนาแค่ที่เดียวน้ำท่วมอ่ะ
อืม
บต้นก็เลยเครียดว่าเออ ทำไมพ่อแม่เราไม่ไม่ไม่จับจองเอาแต่ก่อน ทำไมปู่ย่าตายายเราไม่ไม่ ไม่ไปถางไม่ไปปักหลักเขตแดนเหมือนคนอื่นเขาอ่ะ ต้นเครียดก็เลยแบบว่า อยากซื้อนะแต่ก่อนคือตอนนี้มีคนขายก็ต้นก็ซื้ออีก
อ๋อ ซื้อไปเรื่อยเนาะ
ซื้อไปเรื่อยไม่ต้นต้นไม่ได้รู้ว่าว่าจะไปอยู่ที่นั่นไหม
เนี่ย แต่ซื้อไว้
แต่ซื้อ
นี่ท่านผู้ชมนะเดี๋ยวบ่าวต้นออกปากแล้วบ่าวต้นบอกว่าถ้ามีที่นะบ่าวต้นก็จะซื้อ
ซื้อแน่นอน ซื้ออีก
แสดงว่าบ่าวต้นเนี่ยมีเงินเก็บอยู่พอประมาณหนึ่งท่านผู้ชมนะนะบ่าวต้นเองก็มีเงินเก็บนะแต่ทำไมนะครับบ่าวต้นเนี่ยไม่ได้ซื้อรถหรูเหมือนยูทูบเบอร์ดังนะครับ บ่าวต้นทั้งที่บ่าวต้นทำงานก็ ประสบการณ์เนี่ยมากกว่าแน่นอนเงินมันก็ต้องเยอะกว่าใช่ไหมท่านผู้ชมนะนี่แหละคือแนวคิดของคนที่ฉลาดนะเขาจะไม่ไม่ซื้อรถหรูที่ไปอวดคนอื่นนะครับนะนี่นี่ท่านผู้ชมเนาะการเป็นอยู่ก็ธรรมดา
ถามว่าอยากได้ไหมอยากได้
อยากได้เนาะ
อยากได้แต่ว่าเราต้องมีที่ก่อน
มีบ้าน
มีบ้านเสร็จก่อน
อืม
มีเงินเก็บก่อน
ถึงค่อยซื้อเนาะ
ถึงค่อยซื้อ
อืม
ถ้าเราวันไหนเราอยากกลับไปอยู่บ้านเราซื้อเราค้าขาย
อืม
เออเอารถมาค้าขาย
ไม่ไม่ซื้อมาอวดเนาะ
ไม่ซื้อมามาขับเล่นไม่ไม่ซื้อตรงค่าค้าขายเนาะต้องเป็นพ่อค้า
ต้องต้องให้มีชีวิตที่ดีขึ้น
แน่นอน
โดยในการเอาเงินไปลงทุนในสี่ห้าแสนบาทเนี่ยซื้อรถที่สปปลาวเนาะประมาณสี่ห้าแสนบาทนะ เราก็ต้องเอารถคันเนี้ยให้มันคุ้มค่า
ให้มันคุ้มค่าเราต้องเป็นพ่อค้าเป็นพ่อค้าให้ได้อะ
โอ้โหนี่คือแนวคิดนะครับนี่ ตำสุดฝีมือนะครับเนาะก็จะมีตำถั่วนะซึ่งเป็นถั่วหากินยากนะท่านผู้ชมนะถั่วนะ
ถั่วกินยากถั่วไร่เรียกว่าเราถั่วไร่ถั่วปีก็ได้
ถั่วไร่เนาะ แบบว่าปลูกตามหน้าเนาะก็จะมีผักกระแยงนะครับนะ
ปลูกตามไร่ปลูกตามไร่อุ้ย
นี่ก็มีผักกระแยงนะท่านผู้ชม นะ
ผักขะแยงก็เอามาจากสปปลาวทุกคน
อืม
ผักขะแยงเนี่ย เรากินกับตำถั่วจะอร่อย
อืม
เนาะผักขะแยงกับใบแมงลักกินกับตำถั่วเนี่ยจะอร่อย
เนาะครับ กบนะท่านผู้ชมเนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเริ่มหอมกลิ่นหอมโชยมาแล้วท่านผู้ชมเนาะ นี่คือกบไม่ได้ถูกนะในราคาหนึ่งแสนสองหมื่นกีบ
หนึ่งแสนสองหมื่นกีบ
อืม แต่ถามว่าตีเงินไทยก็ไม่แพงนะบอกเลยนะ
ก็สองร้อยอ่ะ เกือบสองร้อยอ่ะ
เกือบสองร้อยอยู่ไทย
คือกบนากบนาถามพี่น้องไทยดิว่ากบนาบ้านพี่น้องโลละเท่าไหร่
อืมโลละเท่าไหร่
อันนี้คือคือคือแม่ค้าแม่ค้าลาวเขาเขาโกงเราอยู่แล้วเขาชอบโกงเราอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเรามาจากกรุงเทพเขายิ่งโกงเราอีก
อืม
อืมคือแม่แม่อ่านี่บ้านแม่ยายผมอ่ะ
เออ
เพื่อนแม่ยายเพื่อนแม่ยายผมอ่ะเขาซื้อกบมากบนาเนี่ยโลละ แปดสิบบาท พอบอกยอดจะไปถามซื้อเขาอยากได้โลละร้อยกว่าคิดดูกำไรสี่สิบบาทห้าสิบบาทเขาไม่เอาโลหนึ่งอ่ะ
เขาเอาโลเป็นร้อยอ่ะ
ถ้าขายให้คนอยู่ใน อยู่ในบ้านเดียวกันน่ะ
เออ
โลละร้อยยี่สิบเนาะ แต่เราไปซื้ออยากได้โลละร้อยแปดสิบดูดิ รู้ว่าเรามาจากกรุงเทพ <laughs> โอ้โห
<laughs>
อืม
นี่ครับทุกคนโอ้โหเดือดเดือดเดือดเลยท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศตาม ถ้าถ้ามันถ้าเหมือนบ่อต้นกลับไปด้วยนี่คือตอนเย็นนี่หนาวนะบ่อต้นนะ
หนาวไหม
ถือพอดีอ่ะเป็นภาพบรรยากาศที่พอดีแล้วก็หอมผักกระแยงจริงๆนะถ้าบ่อต้นได้มีโอกาสกลับแต่บ่ยอดไปคนเดียวก็คือเวลาจะไปถ่ายคลิปก็ลำบากท่านผู้ชมเนาะ
ถ้าบอต้นไปด้วยนะบอต้นจะไม่นอนบ้านนะบอต้นจะไปนอนเถียงนา
มัน
ชอบไปเถียงนาแบบนั้น
นะท่านผู้ชมนะนี่คือเป็น สิ่งหนึ่งนะที่บ่ยอดได้ได้รู้จักบ่อต้นนี่ก็สองปีเนาะบ่อต้นเนาะเกือบเนาะน่าจะถึงสองปีแล้วท่านผู้ชมเนาะก็ได้เห็นหลายๆอย่างเหมือนเหมือนเขา การแต่งตัวการพูดคุยนะครับ เหมือนเป็นคนไม่ไม่ค่อยจะมีตังค์อะท่านผู้ชมแต่
แต่ไม่มีตังค์จริงๆ
เพราะ <laughs> ไม่แต่แต่พอที่แบบว่า ดูลึกๆจริงๆอ่ะเหมือน มีตังค์เยอะนะท่านผู้ชมนะ
<laughs> ถามว่าบอต้นมีตังค์ไหมก็ ก็บอกก็พูดตามตรงก็ไม่ให้ขาด
เนาะ
ไม่ให้ขาดอยู่ในบัญชีมันต้องคือเรามีลูกอยู่แล้วสองหมื่นสามหมื่นนะไม่ไม่ให้ขาดสองหมื่นสามหมื่น อืมไม่ให้ขาดเพราะถ้าถ้าเงินเหลือน้อยบอต้นก็จะ
นอนไม่หลับเลย
หงุดหงิดนอนไม่หลับคิดเยอะ บอต้นอะแบบนี้
นะท่านผู้ชมนะนี่คือบ่าวต้น มาถึงปทุมธานีมาตำ ถั่วให้กินนะครับ ซึ่งสมัยก่อนนี้ก็ ที่นานะท่านผู้ชมก็บางทีมันไม่มีน้ำไม่มีปั๊มสูบน้ำในสมัยก่อนก็ เขาจะปลูกถั่วนี้ท่านผู้ชมเนาะก็จะปลูกข้าวที่เป็นแบบข้าวไม่ได้โดนน้ำอ่ะข้าวข้าวข้าวไห่เนาะมันห้องเนาะ
เขาไล่เขาไล่
อืมข้าวไร่นะก็ ถือว่า สุดสุดฝีมือจะได้จริงๆนะท่านผู้ชมเนาะ
ไหนอาจารย์นั่นน่ะ
เนี่ย
มีอะไรบ้างมีมะขามไหมหรือว่ามี มีมะนาว
มะนาวเอาไหม
อืมเอาเอาเอาดิมะขามมีไหมมะขาม
เอา มะขามบ่มี
ถ้ามีมะขามทุกคนถ้าคนลาวทำกับข้าวนะ คือขาดไม่ได้อันนี้เลย เนาะ ถ้าออกไปออกไปเกี่ยวข้าวเนาะถ้าเวลาขึ้นมาตอนเที่ยงจากแกงหน่อไม้เนี่ยไม่มีชูรสต้องเดินเข้าบ้านนะ ไม่มีชูรสเนี่ยไม่ได้นะ
คนไทยมันกินเพิ่นกินได้บ่มีชูรส
คนไทยบางคนเขาไม่กินแม้แต่รสดี
อ๋อ
ไม่กินแม้แต่รสดี เออ ชูรสนี่ คือเห็นเราใส่ชูรสไปนี้
โน่ ท่านผู้ชม
คนไทยว่าคนไทยกลัวนะทำไมใส่เยอะจังเนาะทำไมใส่เยอะจัง
<laughs> ใส่เยอะเนาะใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยท่านผู้ชมเนาะก็มากินมาแซ่บนำกันมานัวนำกันนะครับ
อืม คือน้องมนต์เนี่ยแฟนบาต้นนี่ยิ่งชอบชูรสเนี่ย
อืม
ไข่ต้มเขายังใส่ชูรสเลยไข่ต้ม
ไข่ต้มใส่ชูรสยังไงนะ
ไข่ต้มใส่ชูรสต้มมาแล้วก็เอา ช้อนขยี้ขยี้แล้วใส่ชูรส
เออ
แล้วใส่น้ำปลา โอ้โหบอต้นถึงว่าบอต้นชอบบอต้นไม่ขนาดนั้นนะ ชอบจริงๆ
นะครับท่านผู้ชมเริ่มหอมแล้วอ่ะสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้บ่าวยอดก็มาทับทามบ่าวต้นประมาณนี้เดี๋ยวบ่าวยอดก็ จะกินข้าวกันแล้วท่านผู้ชมนะอ่ะสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับบ่าวต้นครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ